อบไว้นะครับว่าเข้ามาก็คือของหายหมดไม่มีของนะครับแต่รอยสักก็ยังอยู่ พอเข้ามาในคุกปุ๊บ มีของขึ้นบ้างไหมนี่น้องๆชอบถามมีแบบ เวลาเวลาเวลาเขาปลุกเสกครับ เนี่ยมีบ้างไหมนะครับ ในคุกเนี่ยไม่มีนะครับแต่จะมีแต่ว่าเคยเห็น เคยเห็นแต่แบบว่าแต่ผมเห็นน่ะมันจะจะเล่าให้ฟังคือ เวลานั่งอ่ะ เวลาของขึ้นนะครับช่วงนั้นอ่ะยาเยอะ <laughs> ผมว่าน่าจะหลอนไม่เกี่ยวกับของขึ้นนะครับ น่าจะหลอนแบบขึ้น อย่างเงี้ยก็มีบ้างแต่ว่าพอขึ้นปุ๊บเพื่อนๆก็แกล้งนะครับเอาผ้าห่มคลุมบ้างกระทืบบ้างแกล้งกันเล่น ผมก็เลยคิดว่าผมไม่เห็นนะแต่ตั้งแต่ผมอยู่มาก็โหเกือบยี่สิบปีนะผมก็ไม่เคยเห็นของขึ้นแล้วทีนี้ ของวิชาที่